ตกมาจากเฮีนจากผ่าแท้เราจะนี่นนิรถคาพี่น้องเลยน้องบินน้องบิน

เรียบร้อยวันนี้โอเคพี่น้องเนาะการทักทายสบายดีบรรดาอิปีหมดทุกคนทุกฐานนะพี่หน้องบ่าจะอยู่ในประเทศหละต่างประเทศกะคอยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองคูดอยอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะกะล่างจากทว่าเฮาอำลาจาก บานบลลี่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือคู่ดอยกับพาก็คือทีมงานของบบาวเตียงท่องก็คือจะไปทางบ้านคู่ดอยเนาะก็จะไปเยี่ยมยามบ้านคู่ดอยเพื่นอนแหละเนาะไปกินข้าวกินน้ำอยู่ทางบ้านคู่ดอยเพื่อนแหละพี่น้องเลยเนาะในระยะการเดินทางก็คืออยู่บรนี้พี่น้องเนะาะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองพะารมพี่น้องเลยเนะาะก็เดี๋ยวนี้เพลินกับอย่างบ่ได้บูรณะเทือก็นี่ตูปตรงนี้ก็คือ ปวดพังเปเพมดพี่น้องเพราะว่าโซนนี้โซนยามฝนจะบ่มีคนมาลิ่นพี่น้องเนาะแต่ว่าอ้สวงเดือนสมเดือนสี่เดือนห้านี่คือคนนี่ก็คือบ่มีบนยางเลยพี่น้องแถวนี้นี่อ้าาาาพี่น้องเลยเนาะนี่การเดินทางก็คือทางทีมงานเพื่อนก็นจะมีจะใส่เป็นรถไงพี่น้องเนาะแต่ว่าคุณดอยละแม่นนำทับนี่คุณดอยจะใส่มอเตอร์ไซค์แลวกะน,นำพา ทีมงานบ่าวเตียงท่อมพี่น้องเนาะก็คือไปต่อเนาะแต่ว่าบ่าวรีเพิ่นมีเวียกพี่น้องเอ่ยเนาะบรายไปต่อนําก็คือครูดอยกับทีมงานของบ่าวเตียงท่อมพี่น้องเอ่ยเนาะโดยสบายดีเลยโดยสบายดี อันน oh mm ี hmm. ้บ่ตัดครู้ว่าในตำนานเลยดยยม่เลวกินเร้บาานเราตลอดปีตลอดชาติบ่นหรครูโดยแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันยังน้อยช่วงเดือนเดือนแเดือนเก่าเดือนซินี่น้ำมันจะใหญ่ยบน้า

แล้วก็เอามาตั้งใจจะมาาำน้ำบนนี้แล้วก็มาฮัดบนนี้แหละก็หนาวเลยบ้าบาบ้าบ้าาได้เหได้ได้ได้โอ้ส่วงเดือนสี่เดือนห้าเนี uh, s <S so ่ยค yeah. yeah, ือบุีบนย่างแหละเท่านี้นะตูบไม่แหละตูบแถวนี้ก็บบุมีเลยตู้บางนี่ยต้องได้ท่ามาเต็มเพราะว่ามันมีแต่บนเดียวอยู่บนนี้นะบนเพื่อนมาลิ่นน้ำนะแมนแมนส่วนแรกจะเป็นคนภายในเมืองนั่นแหละ อันไหนดูอันนี่นแหละไลใช่ไล่นขึ้นแะ้นขึ้นละบ่บ่บเป็นน้ำห้วยนี่แหละนี่นแหละแมนแมนอ๋ระวังเด้อมือนเลย ทายหูเป็นทีละนึกที่น่อยเนาะอักาอากาศเย็นขนาด ระวังมื่นได้เอาเบื้องล่งท้ายหูพี่หนยโอ้เรียบเลยว่าสิบ่ลงน้ำก็ลงเลยเอาเอาเบื้องล่างการท้ายหูเอาคุคนแอคทาคุ

พลาดไม่ไหนเจอนะออกมา้อครับาดูสิครับด้อ๋อความเย็นพี่น้องเนาะถอดอนน้กปั้นยาวกันเถอวันยูฮอตแล้วพี่น้องตาดครูนางวะฮู้

มูน <mem es at> ี่ได right ้มมได้มตัวจริงเนาะแต่ว่าเสียดายน้ะมันโ่ใหญ่แมนแมนน้ำมันจะตกเหงกว่านี่ถ้าน้ำตกตกแหงกว่านี้จะงามงามเลยปาอเนาะาอเมาแล้ว căng lại này, một tha tiêu, nhá, mà cơn một cơn đea, với nó ชุดยอดรอกว่านี้ผมมีอีกแล้วรอที่สุดในสามโลกรอจะมาจับกันเลย โอเคพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าพาทีมงานของบบาวเตียงทองพี่น้องเลยนะกะ็มาทายหูบทายในหล้วกะเบิง่งเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวนะนำตกตาคุนลูนางอ้วพี่น้องเลยเนะะาะกัครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งได้มากกพาทีมงานเพิ่นมากพี่น้องเลยเนาะอู้โทวนี่คือพ่อกับลูกเลยพี่น้อง <c ười> <c ười> เด้ยสบายดีครับส่เนาะเป็นจังใดโอ้งามหักเย็นอากาศเย็นเนาะโอ้เออบำถามนี่สมมติว่าเวลาเ้ามานอนอยู่นี่ได้ได้โอ้เ้าปีชมเราเอาเตจหนึ่งอย่างมานอนหนึ่งอย่ืนหนึ่งอย่าได้ได้ได้บ่เออเป็นสี่ใบย่านบ่ย่านเพราะว่าเตกี้นี่ตอนทางมันลำบากแล้วก็ตอนฝนตกแล้วทางมันขาดนี่เพิ่นมากอะมานอนอยู่นี่ มากลางเต้นนอนได้บ่เป็นยังเดี๋ยวเบิ่งช่วงคือเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงช่วงนี้ช่วงนี้แบบเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็บ่มีนักท่องเที่ยวเทว่าจะมาลิ้นแล้วก็เพิ่นก็เป็นแบบนี้แม่นแมนค่ายๆคือแกงกับเราบ้านเฮาน่ะประมานเนี้ยย่ำย่ำฝนเลยแม่นใหกๆใหญ่าเบิ่งบริสุทธิ์เตรียมปีเที่ยร่วบริสุทธิ์จัดทอดปีชื่ออย่างเงี้เนาะคือเบิ่งสภาพอันนะออืบ่โตโตนี่นี่โตอัน ไม้ตัวนี้ต้นไม้ฟ้าตัวนี้นี่ถ้าซ่อมแซมปีนึงมันจะได้ฮอดเป็นห้าหกปีเลยแต่ว่ามีแต่มาบุรณะเพื่อนมันแบบนี้ฮะนะมากวาดถ้าตู้มันยังดีหละก็มีแต่มากวาดมาอนามัยหลวก็ทางหญ้าหละก็แปลงให้มันดีมีแต่แบบนี้แต่ว่าปีนี้นี่จะบุรณะหนักน้อยหนึ่งเพราะว่ามันขาดหมดละเลยลังคาแต่ว่าช่วงช่วงบุญปีใหม่นี่ก็คือบนยางนีบุญมีเลยเท่านี้นะ บได้ยางเลยคนบได้ยยางเลยงานมันต่ากันเลยแหละพัวช่วงปีใหม่เพื่อนจะเอาอันวงดนตรีเอามายางมาตังไว้แล้วก็เพื่อนมาประมูลแล้วก็เลื่อนอยู่นี่เลยเป็นเวลาคือคือมดบุญสงการเลยตั้งแต่ประมาณวันที่สิบจนว่าหอดวันที่สาวปลายเพื่อนแหละสิบสิบปลายมืออาทิตย์ปลายเพื่อนมาเลื่อนอยู่นี่อยู่ลุ่มแคมทางพุ่นกับเต็มแหละอยู่ลุ่มพุ่นนะเต็มมด โอเคเจมวนยิ้มอยู่ฟังบอสได้กนเลยเดี๋ยวนี้ได้มาหอดมาถึงเมืองพราด้มแล้วเนาะก็คือทางเียมงานบาเตียงทองมาพี่น้องเนาะกะอยู่ในโซงมือซ้ำมืกอกะยังบ่ได้หอดเมืองพราเทื่อพี่น้องเนาะทาว่ายังโบได้หอดอยู่นำตกตาดคนลูนางอัวหอดแล้วเือว่ามาหอดแล้วไม่นีหอดแล้วกะเคยได้ยินบอเกี่ยวกับตำนาน นี่เปนเป็นเพลงดีแมนแมนแมนเป็น,น,นเรืเ่องเป็นเรื่องอย่างนีน,นแต่ว่าเมื่อนี้เสียดายพี่น้องเฮาบ่มีคนในพื้นที่มาน้าพี่น้องเนาะบ่มนเจ้าทิเจ้าทานคือเบารีเบ้า,าได้ดดด <laughs> บ่มีคนพื้นที่มาน้าพี่น้องเนาะเลยเลยบบหูประวัติของนําตกตาดตัวนี้พี่น้องเลยเนาะกัมือหน้นนนากะคคอยถ้ามีโอกาสเนาะก็คอยมาใหม่ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับครูร้อยกับทีมงานของบาวเตียงท่องกก่จะได้อำลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงซัมนน่เนาะโอ้โยสบ,บายดีพี่น้องอยู่ดีเนี่ยเลยโอเค